สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนกันค่ะ นี่ก็คือเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ ทุกคน map ที่เราเล่นนะคะ ทุกคนเป็น map แบบ map ไข่นะคะ ทุกคนเราจะเป็นไข่นะคะ ทุกคนเราจะให้เพื่อนเราเป็นคนถือเรา นี่นะคะ ทุกคนเพื่อนเราเข้ามาแล้ว รอเวลาก่อนค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนคือเพื่อนเราอ่ะต้องแบกเราไปนะคะ ทุกคนห้ามให้เราตกนะคะ ไม่งั้นเราจะแตกนะคะ ทุกคนนี่เลยทุกคน เพื่อนเราก็ค่อยๆเดินไปนะคะ ทุกคน เราอย่ารีบนะคะ ทุกคนไม่งั้นไข่มันจะหล่นนะคะ ทุกคน อันนี้เพื่อนเราไม่รู้นะคะว่าไปทางไหนนะคะ ทุกคนเราก็บอกว่าให้เหยียบสีเขียวๆนะคะ ทุกคนแล้วดูเพื่อนเราเหยียบสิ นี่ค่ะดูเพื่อนเราเหยียบสิ โอ้ยเพื่อนเราไปแล้วนะคะ ทุกคน ดูซิจะรอดไหมอันนี้ภาพเบลอนิดหน่อยนะคะ ทุกคนขอโทษด้วยนะ โอ้ยอุ้ยเฮ้ยเราตกเลย เพื่อนเราอะทำเราตกเลยค่ะทุกคนตาต่อไปเราจะเป็นคนถือเองแล้วจะพาเพื่อนตกแน่ เข้ามาเพื่อนเข้ามาสิ เข้ามาแล้วนะคะ ทุกคน มาดูกันว่าเราจะพาเพื่อนตกหรือว่าเราจะพาเพื่อนรอดกันนะคะ ทุกคนเราจะเอาเพื่อนไปต้มกัน นี่นะคะ ทุกคนโดดมาเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าเราจะได้ไปไกลกว่าเพื่อนเราไหมอ่ะหรือว่าเราจะตายก่อน ต้องดูก่อนนะคะ ทุกคนว่าเราจะรอดกันไหมไหนดูสิมาตรงนี้แล้ว ว้ายเอ้ยอะไรเนี่ยที่เดียวกันเลยอ่ะโอ้โห ที่อาถรรพ์แน่เลยค่ะทุกคน ภาพเบลออีกแล้วแต่รอบนี้เราจะเป็นคนถือเหมือนเดิมนะคะทุกคนเพราะรู้สึกว่าคนถือมันสนุกมากเลยอะ รอเวลานะคะ มาแล้วค่ะทุกคนไปกันเลย นี่โดดเลยค่ะไปค่ะว้ายอุ้ยเมื่อกี้ไข่ใครอะทุกคนไปค่ะไปต่อเลยค่ะเอ้าเอาอะไรอะโอ้โหตายอีกแล้วนะคะทุกคน อะไรเนี่ยเราจะเล่นอีกตาหนึ่งนะคะทุกคนดูซิว่าจะรอดไหมถ้าไม่รอดก็คือไม่เล่นละนอยเวอร์ มาค่ะรอเพื่อนนะคะทุกคน เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยโอเคเพื่อนมาแล้วค่ะทุกคนไป รอเวลาค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนไปรอบสุดท้ายแล้วดูซิจะผ่านไหม ไป ตรงนั้นน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนโดดไปค่ะโดดไปเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตายไวจังอ่ะก่อนจะไปก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเดี๋ยวเราจะลงของฟรีนะคะทุกคน